Freedom Zone สวัสดีขอเราผมนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาเก็บเลเวลกันเนาะแบบที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นAlligator นะครับ หรือว่าเจ้าจระเข้เล็กที่เราเรียกกันว่าเข้เล็กนั่นเองนะครับผม นะครับอันนี้เราอยู่กันกับ Blacksmith นะครับ Blacksmith ผมจะมาเก็บเลเวล Blacksmith นะครับเสียงออกจะเป็นแปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผมพอดีเป็นหวัดนิดนึงนะครับ เสียงก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะแหบๆหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็พาพีทมาด้วยนะครับพาพีทมาด้วยนะเราก็มาลุยกันเลยก็แล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
Mr. Bombastic,
ก็
Mr. Lover, Lover,
ซับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
Mr. Lover, Lover.
ซับ ขี้มูกหรือเปล่านะครับไม่สบายซับขี้มูกกันเลยทีเดียวไม่ใช่นะครับ ก็ A B A อะไรนะครับ พาพีทมาด้วยนะครับ จะได้ไม่เปลืองปลานะครับ ถ้ามาคนเดียวก็เอาปลามาด้วยนะครับ ปลามาปั๊มสัก 300-400 ตัวก็ว่ากันไปนะครับ เอาให้ครบ เอาให้ครบนะครับ เอาให้ครบก่อนค่อยสู้นะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ ซับให้หมด ก็นะครับกดยาไวไปนะครับ กดยาไว ยาไวไปไหนวะ อ๋อ กดผิดจอไปนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ เราก็ นะครับ แนะนำกันก็คือให้เราเอาอาวุธธาตุลมมานะครับ เอาอาวุธธาตุลมมาเนาะนะครับ ของผมก็ ใส่ วิปเปอร์นะครับฮูดวิปเปอร์ธรรมดานะครับ ชุดประหยัดอีกแล้วนะครับ ชุดประหยัดอีกแล้ว ของยังไม่ครบเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่เสื้อกันน้ำมาเนาะ ใส่เสื้อสวอตฟิตมา เดี๋ยวผมจะ ว่าจะไปหาการ์ดอยู่นะครับ ว่าจะไปหาการ์ด หาเงินหาทองหาอะไรไปนะครับ แบบ จะไปหาการ์ดที่บาบิลันชั้น4กัน ก็เลยเตรียมเสื้อเอาไว้นะครับ เอาเตรียมเสื้อเอาไว้ ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปก็แล้วกันเนาะ เอาตัวนี้นะครับ เดินตีจระเข้เล่นๆชิวๆนะครับผม ตัวนี้ก็แนะนำคือ เลเวลตั้งแต่เลเวล50 ต้นๆก็มาได้นะครับ 50 น่าจะไหวครับ เพราะว่า อย่างที่ผมใช้นะครับ เป็นก็คือขวานนะครับ เป็นขวาน two hand axe นะครับ two hand axe ธาตุลมบวก1แค่นั้นเองนะครับ แต่เบิ้ลถึง 1,400 กันเลยทีเดียวนะครับ นะครับ เราปิดจบมอนเร็วครับ มอนตายเร็วเราก็ไหวนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมมาก็คือน้องนิวนะครับผมมาเก็บเลเวลเขาแนะนำแบบนี้ก็คือ monster มันไม่ตี auto นะครับถือว่า ก็เรามาเก็บเวลได้ชิวๆนะครับ ก็ไม่เปลืองของปั๊มสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมชอบความตื่นเต้นไง ผมก็เลยไม่มาแบบนี้นะครับตอนนี้เลเวลประมาณ 50 ต้นๆนะครับเอาพาพีทมาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาฮิวมาซับ อะไรไปนะครับ50 ต้นๆ ตอนนี้ก็ 62 ก็เปอร์เซ็นต์ก็ยังขึ้นดีอยู่นะครับ นะครับ EXP ก็ดีอยู่ หาจระเข้ไม่เจอครับเราก็ขี่หมูไป ขี่หมูป่าเข้าป่ายังไงนะครับขี่หมูป่ามาล่าจระเข้อันนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ก็จะ สับจระเข้ครับเอาตีช้านิดนึงครับกด skill เพิ่มนะครับ สับทีสองทีก็ตายแล้วครับจระเข้ Alligator อ่อนไปเลยนะครับผม นะครับ การ์ด Alligator ก็แพงอยู่นะครับ400,000 ถึง 1.5 ล้านนะครับนะครับแล้วแต่ นะครับเนี่ยผมได้มาใบหนึ่งครับการ์ด Alligator นะครับ ก็ตัวนี้ เป็นการ์ดเซตของ Hunter นั่นเองนะครับมันก็เลยมีราคาด้วยนะครับตรงนี้ ได้มาใบหนึ่งก็ถือว่าได้ค่าปั๊มค่ายาค่าอะไรไปนะครับตัวนี้ก็ โชคดีนะครับ ขยะก็โอเคครับนะครับถือว่า คุ้มค่ายาครับสำหรับการที่เรามาเก็บเลเวลกันแบบชิวๆเนาะนะ monster ก็ไม่โหดมากครับเนาะ แล้วผมก็ใส่ เนี่ยฮะ เอาดินสอมาเพราะว่า ค่าเด็กผมยังไม่เยอะครับค่าเด็กมานี่อาจจะตีมิดนะครับในช่วงแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีมิดบ้างนะครับ เพราะว่าตีไม่โดนไงนะครับไม่ได้อัพเด็กนะครับ เด็กสัก เดี๋ยวผมจะอัพเด็กสัก20-30นะครับ โอเคนะครับก็แวะมาเติมมานา มาเอาซับนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเดินตามครับนี่ ผมไม่ได้เอาพีทมาเดินตามเนาะ ก็ monster มันก็ถือว่า มันไม่ได้ auto ฮะไม่อันตรายก็ทิ้งพีทไว้นะครับค่อยเดินมาเอา AB มาเอาฮิวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องเปลืองของเนาะนะครับประหยัดประหยัดไปเก็บเลเวลสบายชิวๆเนาะนะครับ ถือว่าจระเข้ก็นะครับก็โอเคอยู่นะครับไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ชุกชุมอะไรมาก แต่ก็ไม่ตื่นเต้นนะครับผมเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นหน่อยนะครับผมขี้เกียจเดินหามอนไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปบาบิลันชั้น4กันดีกว่าเนาะนะครับ หรือว่าจะไปที่ไหนดีนะครับเดี๋ยวผมขอวางแผนก่อนก็แล้วกัน แบบว่านะครับยังคิดไม่ออกไงนะครับ วิ่งหาครับต้องวิ่งหาด้วยนะ เก็บให้หมดครับเก็บให้หมด แบบด้านข้างนี้ก็จะเป็นจระเข้ใหญ่นะครับจระเข้ใหญ่ จระเข้ใหญ่ซึ่ง มันโหดมากเลยนะครับโจมตี700 800นะครับ แถมมีท่าอะไรพิสดารไม่รู้นะครับ ลองไปดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปดูก็แล้วกันนะครับ อะไรที่ชิวๆไม่ชอบครับชอบความโหดร้ายนะครับ อะไรที่มันเปลืองปลาเนี่ยครับอ่ะมาละ จระเข้เนี่ยก็จะตีเห็นไหมครับโดนทีละ600ครับต้องปั๊มเอา นะครับเนี่ยฮะ ตีทีละ500 600 700นะครับ เนี่ยครับ ออกขวามาก็จะเป็นจระเข้ใหญ่นะครับอโนเลียนนะครับผมกลับก่อนนะครับตีตัวเดียวรู้สึกว่ามันจะโหดมากนะครับ ผมก็เป็นไรไม่รู้นะครับเวลาเวลอยู่นะครับ แบบไหนโหดๆเนี่ยจะชอบมาเดินใกล้ๆทางเข้าวาร์ปแล้วเราก็เข้าไปนะครับ เข้าไปเปลืองยาเข้าไปเปลืองอะไรไปนะครับ วันนี้จะได้การ์ดหรือเปล่านะครับผมมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวฟลุกอีกนะครับ ขี่หมูไปนะครับขี่หมูไป ขี่หมูไปเจอจระเข้เผื่อเจอการ์ดนะครับ ลองอีกสักตัวดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปลองอีก มาอีก จะตายเอาดิ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะตายเอาจะตายเอาเดี๋ยว เอาปลาออกมาไว้กินไง ปลาจะหมดนะครับปลาจะหมด เฮ้ยหนอน ขี่หมูหนีเร็วโอ้โห สองตัวแบบนี้ สองตัวแบบนี้นะครับไม่ไหวครับ ตอนนี้เราก็ใกล้อัพเลเวลแล้วนะครับผม 96% ละนะครับผมตอนนี้ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว ยังไม่ได้การ์ดเลยนะครับ วันนี้ไม่ฟลุกเลยนะครับดวงไม่ดีหรือยังไงนะครับ เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารที่แสนสบายนะครับผม เก็บเข้กันชิวๆนะครับเก็บเข้กันชิวๆ ไปเร็วเร็วขี่หมูเฮ้ยนี่ไงลูก ลูกครูลูกเฮ้ย ไอ้ลูก ตามพ่อมาสินะครับ เฮ้ยนี่มัน ผมว่าแล้วนะครับผมว่า Blacksmith มันเอาหมูที่ไหนมาขี่ มันไปจับพ่อของ เนี่ยครับเจ้าหมูป่านี่มานี่เองนะครับโอ้โหปล่อยลูกหมูทิ้งไว้กลางป่าแบบนี้นะครับแล้วแม่หมูอยู่ที่ไหนนะครับ <laughs> ก็ว่าอยู่หน้าตาแม่งคุ้นๆนะครับ เนี่ยขี้เร็ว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  จะอัพแล้วนะครับ63นะครับอ่ะได้ โลโกลิมานะครับโอลิเล็กนะครับ ก็แพงอยู่แพงอยู่นะครับเล็กก็เอานะครับเล็กๆก็เอานะพอได้ค่าปลาค่าอะไรนะครับ รอบนี้ก็ประหยัดหน่อยนะครับพาพีทมาด้วยนะครับพาพีทส่วนตัวมาด้วยเนาะเล่น2จอมันก็ดีแบบนี้นะครับผม นะครับถ้ามาตัวเดียวครับก็เปลืองปลาไป100-200ตัวครับ ก็หลายหมื่นนะครับผม ร้อยเวล มีอะไรใส่ให้หมดครับ skill นะครับ 99.2% แล้ว นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เลเวล50ถึง60นะครับลองกันมาดูลองมาดูที่นี่นะครับ ปลอดภัยดีนะครับปลอดภัยดีแล้วก็ไม่โหดร้ายมากจนเกินไปนะครับ ใครทักมาวะจุดที่อะไร เอาอะไร เอาอะไร ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับเอาอะไร สงสัยเราไปซื้อสินค้าเราไปต่อรองสินค้าไว้นะครับเขาก็เลยทักมา Level up ผมก็ขอตัวก่อนนะครับผมนะครับ level up แล้วผมก็ขอตัวก่อนมาแนะนำ map กันแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำคัญอย่าลืมนะเอาอาวุธธาตุลมมานะครับเอาอาวุธธาตุลมมา กลางแตก level up ละนะครับโอเคเลเวล63แล้วนะครับผม ก็ยาวไปนะครับผมในคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ในการมาเก็บเลเวลในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าผมจะไปเก็บเวลที่ไหนเนาะโอเคนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม